ทิพยอำนาจ มณีนาคราชสีฟ้าและสีน้ำเงิน มณีนาคราชสีฟ้าและสีน้ำเงินนี้นะครับ เป็นมณีทิพย์ เป็นสีแห่งผู้มีอำนาจ เป็นสีแห่งผู้มีบุญวาสนาที่ได้สร้างสมมานะครับ ต้องสร้างสมมานะ ถึงจะมีบุญวาสนาได้ครอบครองมณีนาคราชสีนี้ บุคคลคนนั้นจะต้องเป็นผู้มีน้ำใจกว้างขวาง เป็นคนมีจิตใจที่ใสสะอาด เป็นบุคคลที่น่าเคารพยกย่อง มณีนี้นะครับ มีอิทธิพลส่งผลให้กับผู้ที่ครอบครองนี้ ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะเจรจาติดต่อค้าขายก็สามารถคล่องตัว ลื่นไหลแล้วก็สะดวกในทุกสิ่งนะครับ ช่วยทำให้อุปสรรคต่างๆเนี่ย แก้ได้ง่ายขึ้นหรือทุเลาเบาบางหรือผ่านอุปสรรคนั้นไปได้อย่างง่ายดาย บุคคลที่จะได้ครอบครองนี้ถือว่าเป็นผู้มีบุญญาฤทธิ์ที่เหล่าเทพเทวดาคอยดูแลคอยรักษา เดินทางไปไหนก็มีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ตลอดจนถึงช่วยให้มีอายุยืนยาวด้วยนะครับ มณีสีนี้จึงจัดว่าเป็นมณีที่มีพลังอำนาจสูงมาก เพราะว่าเทพเทพารักษ์ที่คุ้มครองอยู่นี้ ก็เป็นเทพที่ เป็นเทพที่มีคุณธรรมในระดับสูง ทั้งมณีนี้ยังเกิดสิริมงคลกับผู้ที่ครอบครองด้วยนะครับ มณีนาคราชนี้จัดว่าเป็นสีของ ผู้นำผู้ปกครองนะครับ เป็นสีแห่งกษัตริย์ก็ว่าได้ มีเดชเดชา มีบารมี ทำให้บุคคลที่ครอบครองเป็นที่น่าเคารพเกรงขาม รวมถึงเป็นที่พึ่งพิงให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย อีกทั้งนะครับ ผู้ที่ครอบครองมณีนาคราชสีนี้ยังเปรียบเสมือนมีขุมทรัพย์มหาศาล มีพลังป้องกันศัตรูหมู่มารหรือพยันตรายต่างๆด้วย การป้องกันนี้สามารถป้องกันได้ทั้งแปดทิศเลยนะครับ มีเทวดาที่พระเป็นพระพรหมนะปกปักดูแล และคุ้มครองผู้ที่ครอบครองมณีนาคราชสีนี้ด้วย บุคคลที่ ต้องจะครอบครองมณีนาคราชสีนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมประจำใจ ถ้าเป็นคนที่ไร้คุณธรรมแล้ว ถ้าครอบครองก็จะเกิดเป็นอาถรรพ์แก่ผู้นั้นได้ เพราะฉะนั้นจะต้องมีใจที่ ว่าง ใจที่กว้างขวาง ใจที่มีกิเลสน้อยหรือตัณหาน้อยนะครับ หรือมีใจที่ยุติธรรม มีความเป็นธรรมอยู่ในใจนั่นเอง ผู้มีบุญวาสนาที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นจึงจะได้ครอบครองมณีสีนี้ อันนี้ตามตำราท่านว่าไว้นะครับ เป็นสีวรรณะแห่งกษัตริย์ เป็นสีวรรณะแห่งราชา เป็นสีแห่งผู้ปกครองในระดับสูง หรือผู้ที่ครอบครองนี้จะมีเชื้อสายแห่งเชื้อพระวงศ์ด้วยนะครับ ที่เขาได้กำนานได้กล่าวเอาไว้นะ มีบารมีที่ยิ่งใหญ่นะ เป็นวงวานสืบเชื้อสายกันมานะ เป็นบุญญฤทธิ์นะ เป็นปาฏิหาริย์แห่งบุญผู้ที่ครอบครอง ถ้าหากว่าเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ เอาไปข่มคนอื่น เอาไปทำให้คนอื่นเนี่ยได้รับความเสียหาย อันตรายนั้นก็จะย้อนกลับมาทำให้เกิดความอับเฉาขึ้นแก่ชีวิตของผู้นั้นครับ มณีนาคราชสีฟ้าและสีน้ำเงินนี้นะครับ ยังมีพลังในด้านแห่งสมาธินะครับ ทำให้ผู้ครอบครองนี้รู้สึกสงบเยือกเย็น รู้สึกมีอิสระ รู้สึกปลอดโปร่ง เบาสบายกาย เบาสบายใจ ระงับความกระวนกระวายในหัวใจได้ด้วยนะครับ มีสม- มีคุณสมบัติในเรื่องของการรักษาโรคนะครับ ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะ ทั้งยังทำให้รู้สึกว่าหลับได้ง่ายนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับก็สามารถใช้มณีสีนี้ในการบำบัดหรือเอาไว้ข้างๆก็ได้นะครับ เวลานอนก็จะทำให้หลับง่ายหลับสบาย เพราะว่าสีน้ำเงินนี้มีพลังแห่งความสุขุมนุ่มลึกเป็นพลังของความเย็นสงบจากภายในนะ จึงช่วยในเรื่องของการบำบัดคนที่นอนไม่หลับได้นะครับ อีกอย่างนะสีน้ำเงินก็ยังมีอิทธิพลค่อนข้างสูงในการกล่อมจิตใจนะ ให้สงบรวมถึงทำให้จิตใจมีพลังให้เกิดลางสังหรณ์ให้เกิดนิมิตที่ดีได้ด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ พบกับทิพยอำนาจของมณีนาคราชสีอื่นๆได้ในคลิปถัดๆไปนะครับ ก็สามารถพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจดูดวงอาจารย์ซีนะครับ หรือใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว อยากพูดคุยกันส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับ Horo see อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืม Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อาจารย์ซีนาคราช